อุ้ยผักงามแฮง
สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็ได้มาพบพ้อกันอยู่ในช่องอีสานบ้านดอนชี ชาแนล จ้า ฝากติดตามนำเด้อจ้า มื้อนี้เราก็ไปตลาดมานะจ้า ได้กุ้งกับหมึกตัวใหญ่ๆมาจ้า เพราะว่าได้คิดเมนูไว้แล้วเนาะจ้า นึ่งหมึกกับกุ้งเนาะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ก่อนเราสินำไปนึ่งเราก็เอามาล้างให้สะอาดเลยจ้า หมึกก็ล้างให้สะอาดนำเด้อจ้าทุกคนค่ะ ส่วนตัวหมึกเราก็สิบ่ได้ลอกหนังออกเนาะค่ะ เราก็สิมีแค่เอาหมึกออกเนาะ เวลาเราไปนึ่งก็สิบ่ได้ดำนะจ้าทุกคน หมึกที่เราได้มาก็อยู่ในราคา220 บาทค่ะ มาค่ะ เราก็สิมาเริ่มบั้งหมึกกันเลยเนาะค่ะ เรามักบั้งแบบใดเราก็บั้งได้เลยนะคะ ส่วนตัวหนูเองหนูก็สิบั้งแบบนี้เลยจ้า เวลาไปนึ่งก็สิได้ออกมาสวยงามเนาะ บั้งหมึกเสร็จแล้วเราก็สิได้เอากุ้งลงในหม้อซึ่งที่เราจะนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เอาหมึกมาเรียงกันไว้จ้า เอาผักโหระพาใส่ด้วยนะคะ มันจั่งสิหอมเนาะจ้า นี่ก็เป็นผักที่เราได้มาจากตลาดจ้า ต้นละ20 บาทเนาะ ส่วนนี้น้ำจิ้มที่เราปั่นไว้นะคะก็บ่มีหยังหลายค่ะ พริกกระเทียมรากผักชี แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบค่ะ ขออภัยในการที่บ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้มให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเราย้านคลิปมันยาวแรงเนาะจ้า นี่ล่ะจ้า จัดจานเรียบร้อย เราก็นึ่งสุกแล้วก็เอามาเทใส่ถาดเราได้เลยจ้า เป็นจั่งใดจ้า เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันจ้า เบิ่งค่ะ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ ตัวหนึ่งกินได้สองคำจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามนำเด้อจ้า